สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gen Z Talk Talk นะครับ วันนี้อยู่กับผม วอร์มพานุวัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ และสำหรับ topic ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสายงาน production สายงานกองถ่ายที่เรียกได้ว่าใครที่เข้ามาดู episode นี้นะครับ จะได้ trick ดีๆ และความรู้เกี่ยวกับสายงานนี้แน่น ๆ กันแน่นอนครับ และวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เรียกได้ว่า มีดีกรีเป็นถึงผู้กำกับร้อยล้านวิว ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยครับ กับพี่เอฟ นายธนวัฒน์ธนทวีกุล สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บขอยินดีต้อนรับพี่เอฟนะครับ เข้าสู่รายการของเราด้วย
กับ
ต้องบอกเลยว่า episode นี้เราเอาคนดังมาเลยก็ว่าได้
อู้ ไม่ไม่ดังไม่ดังขนาดนั้นครับไม่ดังขนาดนั้น
อ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นคนดังในสายงาน production ในในจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่าดังอยู่มีแต่คนรู้จัก
อ่า โอเคโอเค
อ่ะเราเข้าประเด็นแรกกันเลยดีกว่าว่า
ครับ
พี่เอฟคิดว่าอะไรที่ทำให้ พี่เนี่ยกลายเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียง ได้ทุกวันนี้
นั่นแหะสิอืมถ้าถ้าเกิด ย้อนไปก่อนดีกว่าว่าสมัยสมัยเราเด็กๆเงี้ยเราชอบทำงานเกี่ยวกับการถ่ายอะไรอยู่แล้วชอบเรื่องของกล้องถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยเอ่อก็ก็เริ่มเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นมาอย่างเงี้ยเออเริ่มเริ่มทำตั้งแต่ตรงนั้นมาอย่างเงี้ยจนถึงช่วงอ่า ประถมมัธยมแล้วกันอ่าเราก็เริ่ม ทำผลงานประกวดไปบ้างเงี้ยประกวดหนังสั้นประกวด เอ็ม วี ต่างๆอย่างเงี้ยจนบางครั้งก็ได้รับรางวัลมาก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราเริ่มชอบสายงานนี้เราเริ่มถูกใจสายงานนี้ขึ้นมาแล้วว่ะแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆศึกษาหาความรู้เรื่อยๆจนมาเรียนช่วงมหาลัยอย่างเงี้ยเราก็มา ทำโปรเจกต์ที่มหาลัยด้วยแล้วก็ ทำงานที่ที่เชียงใหม่นี้ด้วยอย่างเงี้ยเพราะถ้าเพราะแต่ก่อนเราอยู่ที่เชียงรายแล้วก็เราย้ายมาเรียนที่เชียงใหม่เงี้ยอ่าพอพอย้ายมาเรียนเชียงใหม่เราก็มี connection อะไรเยอะขึ้นอืมกลายเป็นว่า พอเราเริ่มมาทำงานที่เชียงใหม่เงี้ยเออเราก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นในในสายงานของการการทำงาน production อย่างเงี้ยจนจนตอนนี้เราก็กลายเป็นว่าเอ้ยเรา เป็นที่รู้จักมากหน้าหลายตาในในในวงการของเชียงใหม่ครับอ่า
ก็เรียกได้ว่าอ่าเรามี passion มาตั้งแต่แรกอืมเรามีลู่ทางที่ชัดกว่าคนอื่นมันทำให้เรามาถูกทางและเราพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆโดยที่มันคือทางของเรา
อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เริ่มจากการมี passion เล็กๆนี่แหละที่แบบเออเราเราเราก็พัฒนาจากความชอบของเราตั้งตั้งแต่สมัยเด็กอะจนมาถึงตอนเนี้ยเราก็เราก็ศึกษามาเรื่อยๆเริ่มหาอะไรชอบชอบที่เราทำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ยังชอบในการกำกับถ่ายรูปหรือถ่ายหนังอะไรอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ อ๋อ โอเค
มันก็กลายเป็นว่า อันเนี้ยเป็นเป็นวิชาเป็นสิ่งที่ กูถ้าถ้ากูไปทำอย่างอื่นกูก็ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ใช่
อ๋อ <chuckles> โอเคครับแล้ว ผลงานอะไรที่พี่ภูมิใจที่สุดตั้งแต่เคยทำมาที่แบบเป็น
อืม
number one เลยสำหรับพี่
number one เลยเหรออืมก็ถ้าถ้าพูดตาม ที่เห็นอยู่ก็คือจะมี เอ็ม วี ที่ตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบล้านวิวละก็คือเพลงรักในวันลาครับแล้วก็
อ่า
เพลงภาพถ่ายหวานๆของเพอร์พิษซึ่งตอนนี้ก็สามสิบสองล้านวิวเนาะก็ก็สองตัวนี้ก็น่าจะภูมิใจที่สุดแหละเนาะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าพูดตามตามหลักการแต่แต่ถ้าส่วนตัวเราเราชอบงานที่เราถ่ายเพลงอ่ากึดตึงอยู่ของเอส
อ๋อ
แอล Music เพราะเพลงนั้นมันทำให้เรา
อ๋อ
พูดง่ายๆว่าเพลงนั้นเราปลดปล่อยไอเดียเราได้เยอะมากกว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากทำมากกว่าเราอยากเล่าถึงความเป็น local เราอยากเล่าถึงวิถีชีวิต อ่ามันเป็นมันมันเป็นงานเดียวที่เราสามารถเล่าวิถีชีวิตชาวบ้านหรือเล่าวิถีชีวิตความเป็นครอบครัวได้มากกว่าเพราะ
อ๋อ
เอ็ม วี ส่วนใหญ่ที่เราทำอ่ะ มันจะถูก fix condition จากลูกค้ามาว่าเอ้ยต้องทำเรื่องเกี่ยวกับความรักนะทำเรื่องเกี่ยวกับแฟนคู่รักอะไรอย่างนี้นะแต่แต่ เอ็ม วี ตัว ที่ทำตัวนั้นกับ เอส แอล ก็คือมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมุมมองไปอีกมุมมองหนึ่งว่าเอ้ยความรักไม่ใช่เฉพาะเป็นชายหญิงเท่านั้นนะอาจจะเป็นความรักระหว่างแม่ลูกอย่างเงี้ยซึ่งเป็นซึ่งซึ่งเป็น
อ๋อ
เรื่องที่เราชอบชอบทำมากอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่า เอ็ม วี ตัวนั้นเราเราชอบมากมากเลยเงี้ยอืม
อืมพูดมาขนาดนี้ละอืมถ้าจะไม่ไปดูก็อะไรอยู่อืมก็สำหรับใครที่อยากไปดูก็ไป
อืม อ่า
search ดูใน YouTube ได้เลยนะครับผม
ครับ
อ่ะพูดมาขนาดนี้ละอยากถามไปเรื่องถึงขั้นตอนในการถ่ายทำว่าสายงาน production เนี่ยเวลาออกกองแต่ละทีเนี่ยมีอุปสรรคอะไรไหมครับ
โอ้ย วุ่นวายประจำอยู่แล้วครับ ปกติก็ถ้าถ้าเป็นปกติทั่วไปก็เรื่องของอ่าฝนตกบ้างอะไรบ้างเงี้ยยิ่งเราถ่ายงานหน้าฝนเงี้ยโอ้โหอุปสรรคเยอะแยะไปหมดหรืออุปสรรคตามกองถ่ายต่างๆเรื่องของ
อ่า
ขาดลามาสายอ่ะปกติเลยอย่างเงี้ยเออหรือว่ามีอุบัติเหตุทางกองถ่ายบ้างเงี้ยหรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆเงี้ย เนื่องจากการประสานงานไม่ดีบ้างเงี้ยแต่ส่วนตัวเราเราคิดว่าถ้าเป็นอุปสรรคพวกนั้นอะมันเป็นอุปสรรคที่มันเจอพื้นฐานกันอยู่แล้วเออเจอปกติทั่วไปของกองกองกองถ่ายแล้วแต่สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงว่าถ้าเกิดในมุมมองของเราเองเนี่ยเราเรามองว่าอุปสรรคอันดับหนึ่งของเราเลยนะก็คือเรื่องของของคนเรื่องของบุคลากรที่ทำงานร่วมกันเพราะว่าเรามองว่าถ้าเกิดบุคลากรที่ทำงานด้วยกันกับเราเนี่ย มีความเห็นหรือ มันไม่คลิกกันเงี้ยอืมมันมันกลายเป็นว่าการทำงานอื่น ๆ หรือการทำงานณปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไม่มันมันเขาเรียกว่ามันทำงานด้วยกันไม่ได้ มันจะทำงานต่อกับด้วยกันแบบแบบไม่ flow อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยเออเราเรามองว่าคนคนเก่งอ่ะมีมีเยอะมากเงี้ยแต่แต่เราไม่ได้มองที่เฉพาะคนเก่งอย่างเดียวเรามองแค่ว่าเคมีของคนที่จะมาทำงานกับเราอ่ะเข้ากันกับเราไหมเงี้ยอ่าเคเราเลือกที่เคมีเข้ากันเงี้ยถ้าเคมีเข้ากันกับเราสุดท้ายแล้วเวลาทำงานอื่นๆอ่ะอุปสรรคอื่นๆอ่ะมันจะกลายเป็นอุปสรรคที่มันเป็นปัญหาที่แบบจิ๊บจอยมากเงี้ยอืมงานอื่นๆที่มันเข้ามาเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเอ้ยเราสามารถผ่านไปได้แบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยอืมและมันต้องพูดว่ามันสามารถยืนยืนยาวได้มากกว่าการที่เอาคนเก่งและเคมีไม่เข้ากันความคิดไม่ตรงกันมาทำมากกว่าอย่างเงี้ยอืม
อืมโอเคแล้วเมื่อกี้เห็นพี่พูดมาละว่าอุปสรรคเนี่ยอยากให้พี่อธิบายอุปสรรคนิดหน่อยเกี่ยวกับว่าเอ่อถ้าวันที่เราถ่ายทำหรือกำลังถ่ายทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยแล้วฝนมันตกเนี่ย
อ่า อืม อ่า
ถ้าเป็นกองถ่ายพี่พี่แก้ปัญหายังไง
ก็จริงๆตามหลักแล้วเราเรามีวางแผนไว้แล้วว่าสมมุติถ้าเกิดกรณีฝนตกเราก็จะมีแผน A แผน B อยู่แล้วว่าจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยอ่าอย่างเช่นถ้าสมมุติเราถ่าย outdoor เราก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปถ่ายใน indoor อย่างเงี้ยซึ่ง indoor เราก็ต้องมีอ่า story มี conflict ไว้รองรับว่าเอ้ยมันจะเกี่ยวหรือมันจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรากำลังถ่ายอยู่ไหมลูกค้าจะโอเคไหมลูกค้าจะ approve ไหมกับสิ่งที่มีแผนสำรองไว้อย่างเงี้ยอืมแต่ถ้าสมมติอ่ามันจำเป็นที่ต้องถ่าย
อืม
outdoor จริงๆอย่างเงี้ยอ่าเราก็ต้องขนาดถ้าถ้าเป็นใหญ่สุดเราก็ต้องขนาดยกกองยกกองไปถ่ายอีกวันเลยอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักเพราะว่าพอเรายกกองไปถ่ายอีกวันเนี่ยมันจะมีเรื่องของ cost ค่าใช้จ่ายต่างๆเงี้ยอย่างเช่นค่าคิวนักแสดงค่าคิวทีมงานค่าคิวอุปกรณ์เงี้ยซึ่งมันไม่ได้ถูกๆมันเป็นมูลค่าที่มันแบบหลักหลักหมื่นหลักแสนเลยอย่างเงี้ยต่อต่อวันอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นการการทำงาน production มันมันถึงเป็นงานที่ละเอียดอ่อนอย่างเงี้ยเออเพราะทุกวินาทีของการทำงานมันมันมีค่าเสมอแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างอย่างเงี้ยเออค่าคิวเกินสิบสองชั่วโมงก็คิดเป็น โอ ที ละอย่างเงี้ยอ่าหรือถ้ามันแบบคิวงอกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็คือค่าใช้จ่ายต่อต่อคิวในวันนั้นเบิ้ลไปอีกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำงาน production ค่าใช้จ่าย cost มันสูงอยู่แล้วครับ
อืมเพราะฉะนั้นการทำงานสายงานนี้เราก็ต้องมีแผน
อืม
B แผน A ไว้ตลอดเวลานะ
ใช่ใช่ ต้องต้องต้องสำรองแผนไว้เสมออืม
โอเคครับ แล้วถ้าสำหรับน้องๆที่อยากจะเริ่มต้นทำสายงานนี้ล่ะครับน้องๆเอ่ออยากเริ่มต้นอย่างเงี้ยพี่อยากมีไอเอ่ออยากมีทริคอยากมีคำแนะนำอะไรให้กับน้องๆไหมครับว่าถ้าเริ่มต้นจริงๆเนี่ยน้องๆต้องเตรียมอะไรมาบ้างน้องๆต้องทำอะไรบ้าง
ครับ เตรียมใจครับ <laughs> เตรียมใจเลยเพราะว่าถ้าถ้าสมมติเราอยากเริ่มต้นจริงๆหนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบสายงานนี้จริงๆหรือเปล่าอืมค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเอ้ย จริงๆแล้วเราชอบอะไรกันแน่ เราชอบถ่าย เราชอบเขียนบท เราชอบพูด อ่าเงี้ยอ่าลองลองหา ลู่ทางของตัวเองก่อนเงี้ยถ้าเกิดเราเจอลู่ทางของตัวเองแล้ว พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าคนในวงการเขาเรียกว่าอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว พยายาม
อืม
พยายามศึกษาหาความรู้ พยายามเข้าหาผู้ใหญ่ พยายามเข้าหาคนที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จเยอะๆอืมเงี้ยพยายามหาความรู้พยายามหา connection จากเขาเยอะๆอ่าเพราะพอเราหา connection จากเขาเยอะๆปุ๊บเนี่ย สุดท้ายลู่ทางในการเติบโตในวงการมันก็จะมาเอง แล้วก็ ในระหว่างการหา connection หรือการหาประสบการณ์เนี่ย เราก็พยายามเขาเรียกว่าสร้างผลงานของตัวเองมาเรื่อยๆ สร้างไว้ก่อนครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดีหรือไม่ดี อืมมันไม่มีใครพร้อมตั้งแต่เกิด อืมสร้างสร้างมาก่อนเลยปุ๊บสุดท้ายแล้วอ่ะ มันอยู่ที่จังหวะชีวิตจริงๆ ถ้าจังหวะชีวิตมัน ตกผลึกมาปุ๊บ เจอจังหวะที่แบบเอ้ย เจอแมวมองเงี้ย อ่า มันก็ จะเป็นผลดีต่อชีวิตเรา เพราะสุดท้ายแล้วเราเราพัฒนาโดยการสร้างผลงานของเราเองขึ้นมา เรามีผลงานอยู่ในมืออยู่แล้ว เราไปขายงานได้อยู่แล้ว เรามีผลงาน ผลงานถึงแม้มันจะดีหรือไม่ดีมันกลายเป็นว่าผลงานที่เราทำออกมา มันคือการฝึก ไปในตัวของตัวเราด้วย อย่าง สมัยก่อนเงี้ยเราเราไม่ได้เราเรากังวลมากเรื่องการแบบออกงานแต่ละครั้งเงี้ยว่าเอ้ยงานเราจะดีหรือเปล่า งานเราจะ สู้คนอื่นได้ไหมอย่างเงี้ยอืมแต่แต่หลังๆเรามองว่า เอ้ยเราออกงานไปก่อน ดีไม่ดีช่างแม่งมันเงี้ยอืม
อืม
สุดท้ายแล้วถ้า ใครจะรู้จักก็รู้จักผ่านตัวตนของเราอ่ะนั่นคือตัวตนของเราที่เราสร้างผลงานมาอย่างเงี้ยอย่างเพลงรักในวันลาหรือเพลงภาพถ่ายในวันวานเงี้ยทีแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดังอะไรขนาดนั้นสุดท้าย เราทำเพราะเราทำด้วยความตั้งใจเราทำด้วย passion ของเราเงี้ยกลายเป็นว่าเพลงนั้นกลายเป็นคนรู้จักเราเพราะเพลงนั้นเลยเงี้ยอืม ผู้กำกับหลายๆท่านก็รู้จักเราผ่านเพลงนั้นทั้งพี่ออสบัณฑิตพี่ปื๊ดธนิตหรือ ผู้กำกับ gen ใหม่ๆหน่อยก็ต้องเตอย่างเงี้ยที่ที่รู้จักเราเราก็ได้รู้จักผ่าน connection หลายๆกลายเป็นว่าเราก็เป็นที่รู้จักในวงการ โดยโดยสังเขปไปเลยอย่างเงี้ยเออ
ก็ถือว่าอ่าผ่านสนามรบมาเยอะมากๆพอสมควรแล้วอืม
อ่าใช่ อ่า
ก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามพี่เอฟนะครับ
ครับ
ก็อยากให้พี่เอฟท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะให้พี่เอฟฝากช่องทางการติดตามรวมถึงช่องทางการติดต่องานถ้าสมมุติว่าอยากจะมีใครจ้างในการที่จะเอ้ยถ่ายทำงานอะไรอย่างเงี้ยสามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
อ่า จริงๆช่องทางหลักนะครับก็จะมีเพจ Facebook นะครับชื่อเพจเพจว่าหนังเกรด F นะครับผมซึ่งเข้าไปติดต่อในนั้นได้เลยนะครับรับทำหมดนะครับวิดีโอเนาะแต่หลักๆก็จะ ไปทำพวกเกี่ยวกับ เอ็ม วี นะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับภาพยนตร์นะแล้วก็มีซีรีส์นะครับอ่าซีรีส์ก็มีบ้างนะครับก็ เข้าลูกค้าเข้าได้นะครับ <laughs> ลูกค้าเข้าได้นะครับเนาะอ่าหลักๆเพจหนังเกรด เอฟ นะครับ Facebook แล้วก็มี Instagram นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากดูผลงานว่าผลงานมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัพลงเรื่อยๆใน อ่าช่องทาง YouTube นะครับหนังเกรด F เช่นกันครับผมอ่า
ก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากติดตามนะครับ ก็สามารถไปติดตามผ่านช่องทางการติดตามที่ขึ้นไว้ใน อ่ารายการไว้ให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณพี่เอเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับ
เช่นกันครับผมขอบคุณครับ ครับ
และสำหรับรายการ Gen Z Talk Talk ของเราใน episode หน้าจะเป็นเนื้อหาใดประเด็นใด และแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้น ก็ขอให้ทุกคนนะครับ รอติดตามกันสำหรับวันนี้พวกเราสองคนและทีมงานทุกท่านต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีคร
คัรับ
บ